บาดบาดบาดนั่นน่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ลมไม้เยอะ โอ้โหลมแรงเล็กอย่าไปใส่ใหญ่ใส่ข้างๆวางข้างๆไม่ต้องใส่ใหญ่ ขโมยขโมยเก้าอี้ หนูขโมยเก้าอี้ หนูกิ้งไปสิปะโถเออนั่นแหละ เออจะยกทำไมมันนักกิ้งไป เออนั่นแหละขับรถรถเลยน่ะน่ะทำพวงมาลัยเลยน่ะ เออนั่น เออมันต้องโยกโยกหนัก ต้องไม่ไหวแล้วต้องกิ้ง อ๋อให้พี่นั่ง พี่นั่งหรือมันนั่งวะ ลมก็แรง ลมก็แรง อ่าตรงนั้นเก็บตรงนู้นเก็บฟืนเล็กไม่ต้องใส่กองไฟเด้อ ไม่ต้องใส่กองไฟแค่โยนใส่ทีละหน่อยๆมันมันลุกไปหมด เนี่ยโยนข้างเนี่ย ต้นไม้ใหญ่จะตายแล้วน่ะ มะม่วงหาวตายไปต้นแล้วต้นใหญ่ อืม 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 ไม่กินเยอะ ปะก่อน กลืนกลืนไปชิ้นหนึ่งนะ ไปแล้วตาม ไปแล้ว สาวแหล่ไปแล้วเอามาวางทรงกันเนี่ยเดี๋ยวลูกไปผุบพับ ได้ชิ้นหนึ่งก็พอ ชิ้นหนึ่งก็พอ อือหือ เดี๋ยวกินเถอะลูกชิ้นอืม มันกินมันมันแล้วมั้งเหลา อืมอือหือ มันมันอยู่ ลูกน้อง ลูกน้องมันก็หอม เอาปุ๊กเอาไป เอาเด็กเอาไปกิน
เอาไว้นี่ก็ได้อะ
หมา หมา